บอกว่าลงคนนี้เดี๋ยวไปตอบคุณว่าเป็นคนนั้นอะไรเงี้ย
มันอาจจะไม่ตอบหรืออาจจะอะไรเงี้ย
มีซี่หรอกนี่
1.48
1.48
1.48 ต่างกัน 1.48% นั่นเองต่ำมากต่ำมากแล้วก็ที่3เนี่ยที่3คือเสรีพิสุทธิ์ 7.14%
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเอานี้ไปดูเลย
40.02
7.14
สุขุมพันธ์ 38.54
แล้วก็อันดับ4นะสุหฤท
ประกาศ
สุหฤท
ใช่ว่าไม่ได้บอกว่าจะชนะแต่ว่าประกาศ
3.19 อันดับ5เนี่ยโคสิต
ได้นะ
2.5
ได้นะ
อ่ะคราวนี้มาอีกหน้าหนึ่งนะเดี๋ยวเอาอีกหน้าหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้อีกหน้าหนึ่งคือว่า คือคำถามเนี่ยที่ถามว่าถ้าคุณเลือกผมถ้าคุณเลือกใคร
อันนี้พี่หนกไม่มี
คุณเลือกพงศพัฒน์
ไม่ได้
ครั้งที่แล้วคุณเลือกใครมาบอกว่า
ครั้งที่แล้วเลือกใคร
มาจากประชาธิปัตย์ 7.9% คะแนนของพงศพัฒน์ มาจากที่ครั้งที่แล้วที่เขาเคยเลือกเขาเปลี่ยนใจอ่ะ 7.9% อันนี้ก็น่าสนใจ 7.9% นะ นี่มาเพราะความพ่ายแพ้เลยไม่มันปริ้นออกมาเลยสิมันมีปริ้นอยู่แล้วใน
มันขีด1 2 3มาแล้ว
คือ อันนี้แต่ละข้อเขาก็เดี๋ยวต้องพูดเองนะคือ พงศพัฒน์เนี่ยมาจากประชาธิปัตย์ 7.9% ครั้งที่แล้วเนี่ยอันนี้คำถามคือครั้งที่แล้วเลือกใคร เห็นไหมแล้วก็เสรีพิสุทธิ์ เนี่ยครั้งที่แล้วคือนั่นแสดงให้เห็นว่ามาจากประชาธิปัตย์คือ 3.5%
เท่าไหร่นะพี่
3.5% แล้วก็มาจากเพื่อไทย 2.2 เดี๋ยวที่เราให้
เดี๋ยวซีหลอกให้พี่ พี่ไมค์
สุขุมพันธ์
เดี๋ยวต้องพี่ครับ
สุขุมพันธ์เองก็มีมาจากเพื่อไทย ไม่ใช่ว่าไม่มี 5.6 ก็ยังน้อยกว่า
พี่คิมเอาชุดพี่มาก่อนผมไปทำที่ห้องพี่ก่อน
ใช่ไหม สุหฤทเนี่ยมาจากประชาธิปัตย์มันมาจากประชาธิปัตย์เยอะไงทั้งสุหฤททั้ง
เพราะมันต้องใช้ หน้าแรกไม่อยู่หน้าแรกไม่อยู่
เสรีพิสุทธิ์ใช่ไหม
หน้าแรกไม่เป็นไร
แล้วก็ ให้เวลาผู้ว่าคนใหม่พิสูจน์ฝีมือ ส่วนใหญ่1 ปี 50% นะแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายใครเลือก ผู้หญิงเลือกพงศพัฒน์มากที่สุด นะ ส่วนสุขุมพันธ์เนี่ย ผู้ชายเลือกสุขุมพันธ์ 41นะ อันนี้ อายุสูสี18 ถึง 35เนี่ย35กับ37แล้วก็สุขุมพันธ์ อายุเยอะขึ้นเนี่ย31ถึง45 45ขึ้นเนี่ย ที่กลับไปเลือกพงศพัฒน์ แล้วอาชีพนักศึกษา
ใช่
สูสีมาก
เข้าแล้วนกเอา
แต่ว่าเดี๋ยว